สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับผม Bob - ลุยเดี่ยวนะครับกับลองดู Survival EP ที่สี่นี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง อุปกรณ์จุดไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็เชื้อไฟแบบต่างๆนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วที่ผมได้พูดถึงนี่นะครับแท่งขีดไฟนะครับ Ferro Rod นะครับแล้วก็ แอลกอฮอล์ก้อนนะครับที่ใช้เป็นเชื้อไฟนะครับ ที่มันจัดเซตอยู่ใน ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับเอาชีวิตรอดในป่าหรือว่า อี เอฟ ซี นะครับที่พูดถึงไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ในชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินของผมเนี่ยนะครับมันยังมี อุปกรณ์ชิ้นอื่นที่สามารถใช้เป็นเชื้อไฟได้นะครับซึ่งนั้นก็ได้แก่นี่นะครับ นี่นะครับ มันอยู่ใน ชุดปฐมพยาบาลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างที่ใช้เป็นเชื้อไฟได้นะครับในนี้นะครับ นี่นะครับอย่างแรกเลยก็แอลกอฮอล์นะครับทาแผลใช้เป็นเชื้อไฟได้นะครับ ตามมาด้วย ทิฟฟี่รับนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นเชื้อไฟได้ครับผม แล้วก็แซมบักนะครับ สุดท้ายเลยก็คือสำลีครับผมคือเราจะใช้ควบคู่กันกับ พวกแอลกอฮอล์พวกนี้นะครับแล้วก็แซมบักแล้วก็ทิฟฟี่รับนะครับ แล้วก็เชื้อไฟอีกสองชนิดนะครับที่มันจะไม่ได้อยู่ในชุด อี เอฟ ซี ของผมนะครับ แต่มันจะอยู่ใน ชุดอุปกรณ์แคมปิ้งทำครัวนะครับก็คือน้ำมันพืชนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ดีพอสมควรเลยครับ และสำหรับ คุณแม่บ้านนะครับที่ชอบพกวัสลีนเอาไว้ทาปากนะครับเวลาไปเที่ยวป่าหรืออะไรแบบนี้นะครับกันปากแตกนะครับ วัสลีนเนี่ย ใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการเป็นเชื้อไฟนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันใช้งานยังไงแล้วก็ทำหน้าที่ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มด้วยแอลกอฮอล์ก้อนก่อนเลยนะครับเหมือนเดิม แซมบักนะครับ เอาไว้ ทา แก้ผดผื่นแมลงนะครับใช้ก่อไฟได้ดีมากๆครับตัวนี้ ต่อด้วยทิฟฟี่รับ <laughs> ครับผม แก้อาการเป็นหวัดคัดจมูกนะครับ มีประโยชน์ครับ แล้วก็ วัสลีนนะครับสำหรับคุณแม่บ้านที่ชอบ พกเอาไว้ไปทาปากกันปากแตกนะครับเผื่อช่วงที่ไปเที่ยวเป็นฤดูหนาวนะครับ ต่อมาเลยก็เป็นน้ำมันพืชนะครับ อยู่ในชุดอุปกรณ์ครัวนะครับ โอเค สุดท้ายเลยก็เป็น แอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาจุดไฟกันเลย เริ่มจากวัสลีนก่อนแล้วกัน นี่เลยนะครับตัวที่ให้ไฟดีที่สุดนะครับก็จะเป็นแอลกอฮอล์ก้อนนะครับตามมาด้วยวัสลีนนะครับแล้วก็ ทิฟฟี่รับนะครับแล้วก็แซมบักนะครับ ส่วนน้ำมันพืชมันก็จะหน่วงๆหน่อยแต่ว่ามันจะติดไฟได้นานพอสมควรเลยนะครับ ครับสำหรับวัสลีนนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งของมันก็คือปิโตรเลียมเจลนะครับ คุณสมบัติของมันเนี่ย ติดไฟง่ายนะครับตามชื่อของมันเลยนะครับ แล้วก็แซมบักนะครับเป็นขี้ผึ้งนะครับทิฟฟี่รับก็เป็นขี้ผึ้งเหมือนกันเพราะฉะนั้น สามตัวนี้ก็จะติดไฟง่ายนะครับส่วนน้ำมันพืชนะครับก็ติดไฟได้ไม่ดีเท่าตัวอื่นนะครับแต่ถ้ามันติดแล้วเนี่ยมันจะหน่วงนานพอสมควรมันจะทำให้คุณมีเวลาก่อไฟเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ที่ติดไฟง่ายที่สุดนะครับก็ได้แก่แอลกอฮอล์ก้อนนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับถุงละหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับซื้อจากแมคโครนะครับมีห้าสิบก้อน อยากให้เพื่อนๆซื้อติดไว้ครับมีประโยชน์จริงๆครับผม เท่านี้นะครับเพียงคุณพกพวกอุปกรณ์เอาตัวรอดในป่านะครับที่มันเป็นอยู่ในชุดยาสามัญประจำตัวของคุณนะครับพวกแซมบักทิฟฟี่รับหรือแม้กระทั่งวัสลีนนะครับการก่อไฟในป่านะครับก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นป่าฝนที่มันมีความชื้นมากแค่ไหนนะครับ ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เริ่มสนใจแล้วก็หันมาชื่นชอบในการใช้ชีวิตกลางแจ้งนะครับเที่ยวป่าเดินป่าสำรวจป่านะครับไว้พบกันใหม่กับผม Bobลุยเดี่ยวนะครับและลองดู Survival ได้ใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ